สวัสดีค่ะแฟนๆมื้อนี้เสาร์วันที่ 16 สิงหา 66 ค่ะ ก็ มื้อเช้านี้ก็ไปใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแฟนๆก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเมื่อวานฟัง สาธิตท่องจันทร์มื้อนี้เอาอันคนหัวใจหล่อของเอฟังแน่ว่าซั่นว่า ค่ะ กับม่วนบ่ม่วนอดสาฟังเอากันแล้วกันค่ะ บอกแล้วแม่นบอกว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย เสี่ยงจะเสียใจเพราะเขามีใครคนอื่นรุมจอง เพียงเขายิ้มให้ ก็แทบละลายเจ้าลือใจน้อง เอาหากให้เขาไปครองสุดท้ายเดินดองเขามองคน อื่น สะอื้นกลับมาให้ชายหน้าตาบ้านบ้านดูแล กี่หนกี่แผลที่คอย take care ใจเจ้าให้ฟื้น รู้ตัวไม่หล่อต้องใช้ความดีดึงใจเจ้าคืน วันใดหนอแม่ขวัญยืนเจ้าสิเห็นใจผู้ชายเกือบลอ อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีหากให้เจ้าทุกวันสิพอแทนการหล่อน้อยได้ บ่ พร้อมทุ่มเพื่อเจ้า บอกให้เก็บเงาคือเขาคนหล่อ ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย ซบลงไหลสายตรงที่หัวใจอายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอายหล่อไหลลาย จะสู้เพื่อเจ้าสร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิหาใครคนหล่ออายพระใจของอายมี เจ้าคน เดียว อายหล่อบ่หลายแต่ว่าหลายใจคือใครคนนั้น มีฮักให้เจ้าทุกวัน สิพอแทนการหล่อน้อยได้บ่ พร้อมทุ่มเพื่อเจ้า บ่ให้เก็บเหงาคือเขาคนหล่อ ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่ อ้ายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอ้าย ซบลงไหล่ซ้าย ตรงที่หัวใจอ้ายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตา แต่ว่าหัวใจอ้ายหล่อหลายๆ จะสู้เพื่อเจ้า สร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิฮักให้คนหล่ออ้าย เพราะใจของอ้ายมีเจ้าคนเดียว สิฮักให้คนหล่ออ้าย เพราะใจของอ้ายมีเจ้าคนเดียว ค่ะ กลอนสาวโพนทองฮ้องไห้ค่ะ แฟนๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกลอนของอาจารย์ดาวบันดอน ซึ่งตอนนั้นเขียนให้กับทวีพรนะคะ อยู่ในทีมงาน อยู่ในวงของพิมพ์ใจแต่ก่อนค่ะ จนว่าลืมแล้วว่ากลอนนี้เป็นจั่งใด แต่พิมพ์ใจก็เคยเอามาอัดค่ะ มาฟังเบิ่งเนาะ ย้อนความหลังนะคะ วันที่ออกจากบ้านสั่งน้องสาวอำเภอโพนทอง ยังหิ้วข้าวของไปส่ง บอกจะไปหาเงินทองมาแต่งอนง จากบ้านนาป่าดง ทำไมไม่ส่งข่าวมา นั่งคอยท่า คอยท่าละเมอหาจนจ่อย หัวใจลอยอยู่ฟ้า อยากเห็นหน้าบ่เซา คิดฮอดเจ้าอ้ายผู้อยู่ซาอุ นั่งยกมือสาธุ ให้อยู่เย็นแน่เด้ออ้าย พี่ชายอย่าสลืมคำเว้า อย่าขี้เมาให้พี่เก็บเงินทอง ทางบ้านก็มีหนี้สิน โฉนดที่ดินเอาไปจำนอง อย่าลืมบ้านเฮาโพนทอง อย่าลืมบ้านเฮาโพนทอง อย่ามีใจสองน้องยังรอคอย อย่ามีใจสองน้องยังรอคอย คอยคุณพี่ คุณพี่ 3 ปีเต็มเปี่ยม สั่งบ่มาแวะเยี่ยม ยามน้องพี่จ๋า กลับมาพี่คงมีแฟนใหม่ ใครๆเขาก็เย้ยก็ยัน เสียใจร้องไห้อยู่ทุกวัน ไม่นึกไม่ฝันพี่นั้นจะลืม ลืมคำมั่น คำมั่นสัญญาครั้งก่อน บัดพี่ชายเดือดร้อนอีนางน้องซอยเหลือ ได้ตอนเนื้อพวงใหญ่ลืมมา บัดเทื่อกลับคืนมา สิบ่จริงคือความเว้า กลับมาพี่คงมีแฟนใหม่ ใครๆเขาก็เย้ยก็ยัน เสียใจร้องไห้อยู่ทุกวัน ไม่นึกไม่ฝันพี่นั้นจะลืม ลืมคำมั่น คำมั่นสัญญาครั้งก่อน บัดพี่ชายเดือดร้อนอีนางน้องซอยเหลือ ได้ตอนเนื้อพวงใหญ่ลืมมา บัดเทื่อกลับคืนมา สิบ่จริงคือความเว้า ขอบคุณค่ะ